โอเค เกมนี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเล่นมิเทียกัน ก็ ตัวละครประมาณนี้ ไม่ใช้ของเลือด ก็ เป็นตัวที่ต้องใช้ของ เยอะ อ๋อคือเลขของแหละ ซึ่งมิเทียนี่เขาเล่นยาก กว่าลูเมียเยอะเลยอะ เล่นยากกว่าลูเมียเยอะมาก เพราะมันต้องเป็นตัวที่เล่นต้องเล่นกับของ นั่นแหละ ซึ่งเป็นตัวที่ต้อง ลงทุนเยอะหน่อย แต่ late game จะเก่งเอง โอ้โหแต่ละอัน แต่เราก็ต้องใช้เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรประมาณนี้ มันสำคัญมากเพิ่มเลือดเพิ่ม damage เนี่ย เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้ เนื้อย่างเนี่ย ถ้าเกิดเราตัวประเภท กินเข้าไปอ่ะมันจะเพิ่ม stat กับตัวนั้นด้วยก็คือถ้าสมมติว่า ตอนนี้ stat damage 6บวกกับ8ก็จะกลายเป็น14แล้วก็เลือดกลายเป็น49อย่างนี้แหละ พี่เล่นมิเทีย ซึ่งข้อดีคือเลือดจะเยอะมากมิเทียแต่ว่า ก็คือ damage จะไม่ค่อยเยอะ เนี่ย เลือดเยอะแต่ น่าอยู่ โอ้ยูมะ นี่แหละคอมโบยูมะกับมิเทียนี่แหละ เมื่อตายจั่วหนึ่ง โอเคได้ ได้ก็ได้ เออ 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 จริงนางเล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่มียูมะคือยากเลย โอ้โหแต่ละอัน แต่มันก็ต้องซื้ออะ เพิ่ม damage เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มค่ามิเทียด้วย ยังตีเนื้อกูไม่ตายเลย ชิบหาย เออ ก็ชนะได้ ตาย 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 เออ ของ จั่วสี่ ทุกตัวได้เลือด เออ โคโคโล เออ เกาะตี100กว่า มันเกิดใหม่ได้อ่ะ ชิบหาย เออ มา ยังก็ ตายอยู่แหละ ดาเมจ150เนี่ย เออ เออ เออไปอีกทีหนึ่งตาย เอานี้ มีเทิร์นเล่นเยอะขึ้น นูเอะ มันไม่ได้ ขนาดนั้นน่ะ คือมันเก่งกับไอตัวที่มันนั่นแต่ว่า เอาเชี่ยกดผิด เออ ทีเดียวตายทีเดียวตาย เออ ยูมาเกิดไม่ได้สู้ได้อยู่ เออ แล้วรีมูฟเลือด200เลยเหรอ เยอะเกิน เออ เสียอันนี้ดีกว่าเพราะถ้าเกิดกินโคโลอ่ะจะไม่ได้ตีซ้ำ โอ้โหสมัย ไม่ใช่สมัยหรอก เออ เออแตกสอง คิดได้แหละ หนึ่ง สองโคโคโลตายเลย โหมันตีแรงจังวะ78ไม่เป็นไร ยังได้อยู่เลือดเยอะอยู่ เออ นะ ตัดดี้ จั่วหนึ่ง ไม่นะ ไม่นะ ไอ้ โอ้โห จะได้ เออ เออได้อยู่ เออไม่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  โอ้ บอกแล้วยังไงต้องได้ น่าจะได้นะ เลือด300เหรอลิมิเลีย ตาย เออเออ โอ้ย เออ เรื่องก็เรื่อง เออ วิเทียเลือดเยอะอยู่ ทีมมาสู้ได้แล้วกัน เออ เออ เลมีไม่ตาย เออ อืม โอ้โห เทียต้องแตกก็แหละ damage 200กว่า แต่ความสามารถของไอ้ไผ่เนี่ยมันคือลด damage ครึ่งหนึ่งอะ คือแบบไม่โคตร ตีเลย ครึ่งหนึ่งนะ แล้วโดนโจมตีแล้วเลือดเด้ง15หน่วย อันนี้คือตีมันเข้าเบามาก ต้องตาย ตาย เลเบเลเซเม่ตีแรงขนาดนั้นเออ ซูโฮริโอจิไม่อะ จั่วเยอะแล้ว ตัดดี้ด่วนๆ ใกล้ถึงด่านนั้นแล้วสินะ ด่านบันไลนั่นน่ะ น่าจะได้ เออกันพิษได้ เออ สุกะต่อยโคตรแรง ไม่มีพิษก็ทำอะไรพวกกูไม่ได้แล้ว เออเออเออเฉียดตาย เราก็เหมือนกันเออ โอเคน่าจะได้ ตาย ตายอีกหนึ่ง เออ แล้วหวังจะสู้กับชิอองได้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยังรอดอยู่ เอ๊ะเรมิเลียหายไปไหน ปกติต้องมีเรมิเลียนี่ แต่นี่เป็นซุยกะกับชิอองแทน แล้วก็นี่แหละ ซึ่ง กูว่ายังไงก็ง่ายกว่าเมื่อกี้ ตอนนั้นเยอะเลย อะไรเนี่ย ถ้าลงอายะ เอาจริงดิ เดี๋ยวมึงไปตรงนี้ ไม่จวดใช่ไหมโอเค ลูกอายะไปหมดแล้ว ไม่ได้ดีจัวหนึ่งแล้วมันได้เพิ่ม น่าจะได้นะ หวังว่านะ โอ้ทีเดียวตาย ไม่เป็นไร เลือดเยอะ ยังรอดอยู่ ชนะแล้ว ชิบหาย ไม่มีเนียนตาย ทุกตัวได้ damage เพิ่มขึ้น เรมิเดียกัดทีเดียว หาย ทีเดียวหายหมด แต่ตายแล้วเรมิเลียกู เพราะว่าโดนหมากาด <laughs> โดน damage 500ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ซากิ ได้อยู่ จะจบแล้วโว้ย โอคุตัวเดิม ซึ่งต้องการตีแรงๆทีเดียวหาย ต้องการ IQ ต้องเบื่อไปไหนหมด มิเทียไปไหน ชิบหายแล้ว เออ เออ อย่างนี้สิ ต้องได้แล้ว ทีเดียวโอคุหาย บอสที่แบบ ทีเดียวหายเลย จะชนะแล้ว โคตรง่ายเลย รอบนี้ เออ จบ โคตร easy มิเทียตัวแบกเลย โคโคโรด้วย เรมิเลียมาช้าไป มาช้าไปนิดนึง yes ผ่านแล้วโว้ย ต่อไปก็ Lunatic Mode ใช่ไหม ดิกเกิล ออกไหมนะ ดิกเกิล ดิกเกิล Lunatic Mode นะ เออ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงยังไงก็ปลดล็อกตัวละครไม่ได้อะ เลมุ เลมุ โอคุปลดล็อกตอนผ่านดิกเกิลอะไรก็ได้ skill เมื่อตาย ใส่ได้ damage ได้เลือดเพิ่ม เมื่อจั่ว minion damage เพิ่มขึ้น เลือด stage นี่ตัวนี้มาไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เมื่อ เมื่อลิกเกิลเนี่ยลิกเกิลเป็นประเภทตายเหมือนกัน summon จะได้สถานะไลบัต ตอนตายก็เสก หิ่งห้อย ซึ่งลิกเกิลก็เหมือนกัน ตอนนั้นก็คือเสก3ตัว แต่เลือดน้อยนะ damage แรง แล้วก็ ค่า1จวน1ซึ่งถ้าเกิดค่า1จวน1ก็ต้องใช้กับอันนี้ ไม่กับอันนี้ไม่ก็อันนี้จั่วเหมือนกัน แต่มันต้องเป็นสาย minion นะดิประเด็น ก็อันนี้แหละ What ลูติกบวก1แค่นี้ยังยากไม่พอ เมื่อวางตัวมีโล่ได้รับ damage แล้ววางแล้วจะไม่เสียค่าด้วยแต่ว่าจำการ ทิ้งการ์ด1ใบ ลงสุสานเลย นั่นคือวาง1ทิ้ง1ไม่เสีย turn วาง แล้วก็อันนี้ วางแล้วได้โล่ แล้วก็ไม่มีความสามารถด้วย ซึ่ง combo กันนั่นแหละ อันนี้เพิ่ม3ตัวได้ที่วางจะมีโล่ ซึ่ง combo กับเรมูแหละ แล้วก็อันนี้ เมื่อตัวไม่มีความสามารถวาง เพิ่ม damage ตัวนั้น โล่คุ้มกว่า ดูจากทรงแล้วโล่คุ้มกว่าแต่ก็คงจะเป็น EP หน้าแหละ จะครบทุกตัวแหละอีก2ตัว สนะอันนี้สนะเอะใช่ปะน่าใช่ ผ่านเรมุอันนี้ก็ผ่านลิกเกิลโอคุ ก็ เจอกันคลิปหน้า ใหญ่เล่นเลย